สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับช่อง Theedanesan ค่ะ เราจะมาดูริมแม่น้ำโขงช่วงหน้าร้อนกันค่ะทุกคน สวัสดีค่ะกับ Theedanesan ค่ะ วันนี้เราก็ได้ไปเก็บภาพบรรยากาศที่ริมแม่น้ำโขงมาฝากเพื่อนๆกันนะคะ ช่วงหน้าร้อนหน้าฝนหน้าหนาวบรรยากาศก็จะแตกต่างกันไปทุกครั้งที่แม่น้องทีมาที่จังหวัดหนองคายค่ะ เราก็จะไปอัปเดตที่ริมแม่น้ำโขงกัน แต่เชื่อได้ว่ารอบนี้จะเป็นเป็นแบบน้ำแห้งค่อนข้างที่จะแห้งเป็นปรากฏการณ์ถามว่าเพื่อนๆอาจจะเคยเจอแต่ว่าสำหรับแม่น้องทีคือครั้งแรกนะที่เคยเจอเทียบณจุดที่เรายืนนะคะปกติแล้วมันจะไปอยู่อีกจุดหนึ่งที่แบบแห้งเหมือนเป็นทรายอยู่กลางเกาะลำน้ำแม่น้ำโขงอะค่ะแต่รอบนี้ไปอะเป็นโซนโซนอีกทางแบบที่คนนิยมไปไหว้แบบพระธาตุล่าหนอแล้วก็ไปยืนเหมือนจุดจุดแลนด์มาร์คอีกจุดหนึ่งที่ถนนริมโขงอะค่ะที่คนชอบไปกราบไหว้กับพระธาตุล่าหนองค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะไปเลยช่วงที่ติดไฟแดงค่ะสี่แยกไฟแดงพญานาคก่อนที่จะเข้าตัวเมืองหนองคายนะคะแต่ว่าคุณแม่จะเลี้ยวออกขวานะคะนิดนึงค่ะช่วงติดไฟแดงเราก็เก็บภาพบรรยากาศขณะที่เรานั่งติดไฟแดงอยู่ในรถค่ะ
มืดครึ้ม ตอนนี้มืดครึ้มค่ะ ไม่มีฝนเลย โอ้โห
มาแล้วค่ะช่วงเย็นริมแม่น้ำโขงค่ะที่จังหวัดหนองคายค่ะช่วงนี้ถือว่าเป็นฤดูร้อนนะอันนี้ก็เดือนมีนาเมษาก็ถือว่าร้อนแล้วค่ะน้ำลดลงไปเยอะเลยค่ะทุกคนนี่นะคะน้ำลดลงไปเยอะช่วงหน้าร้อนจะเป็นบรรยากาศแบบนี้ค่ะจะมาอัปเดตให้เรื่อยๆนะคะทุกฤดูชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้กับช่อง Theedanesan ด้วยนะคะบ๊ายบาย